อิหยังไงเขาเอิ้นอิหยังก็ ต้ม
ซั่วกบ
ซั่วกบ อันใบใบอิหยังอิหยังก็ไอ้ผู้ไอ้ผู้บอกเนี่ยไอ้ผู้ขอหยัดไทยนะ
ใบส้มลมครับส้มลม
นี่ดึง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 ขึ้นให้แน่เลยพี่ดึงขึ้นให้แน่
อันนี้สมล้มอยู่
อืม
เออดึงขึ้นให้หน่อยดึงขึ้นให้หน่อยนะ
อันนี้ อันนี้ใบนัว
ท่านได้ก็ อันนี้คือใบ
เอ่อ อัน
อันนี้ส้มลม
โอ
อัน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 นี้
้
อันนี้ส้มนัว
เออ
อ่าส้มนัวเขาคือต้มแล้วนะพี่เนาะ
อันนี้อันนี้ส้มลม
เนี่ย
อ่าส้มลมอ่าคือบ่คือกันไอ้
นะ
ตะกบเนี่ยตะกบช่วยนะอันนี้กบ
จากอันนี้
อ่าตอนตอนนี้ใส่ไอ้ตอนมันนี่ตอนมันเนี่ย
อันนี้ กบ
กบเป็นโต
โอ
กบเป็น้ตัว
อันนี้ตัวเมียตัวเมียและตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้ความ
ได้ได้ใส่ขี้ไหมถามหน่อยเนี่ย
อันนี้ตัวตัวแม่นี่
ได้ใส่ขี้
กบ
นี่นะครับ
หรือยังน่ะ
กบกบกบต้องใส่ขี้นะใส่ขี้ออกก่อนนะถ้างั้นมัน
อ่า
อ่าพี่ปุ๊พี่ปุ๊เอาอันนี้เป็น
จะ
ต้องใส่ขี้ออกก่อน
เหมือน
จิ้มกัน
ผมว่าตัวนี้มันลืมใส่ขี้แล้วเนี่ยเนี่ยโอ้ใส่อยู่
เอ่อเบิ่งกบเนาะ
ใส่ขี้ทุกตัวใส่
ใส่ขี้นี่กินได้เออ
อ่า อ่าเนี่ยมันสดมันสดกัน
ใส่ขี้ทุกตัว
อร่อยถ้าใส่ขี้
เยอะแล้วครับ
อันอันนี้ตัวผู้
โอ้สุดยอดสุดยอด
อันนี้ตัวเมียครับ
ว่าแม่ดอก
อันนี้ตัวเมียนะครับเนี่ย
สดไปสดมานี่ผมขี่ผมเริ่ม
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ยอันนี้ตัวผู้
ผมเริ่มขี่แต่พี่นี่แล้ว
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวเมียเนี่ย ตัวผู้ที่
ผมไม่กินหลายก็มู
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อันนี้นะครับตัวเมียเพราะว่ามันมันยังไง
มันนอนหงายครับ
มันมันงั้นไงเดี๋ยวมาทานเนาะ
ตัวผู้เด้
มันความเนี่ย
อ่า
อ่ะ
นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่ปุ๊นะครับมัน
นี่ นี่ตัวผู้มันจะทำงี้
โอ
อ่
้
ตัวเมีย
คนมาจังให้ลีคิดว่าอะไรนี่
า อ๋อเพิ่นสิอยู่จังซี่กัน
ไม่ใช่จังซี่ไม่ใช่จังซี่ไม่ใช่จังซี่เนี่ย
อันนี้ยังจังให้คักนี่
เออครับผมวันนี้ก็ครับอ่ากับพี่ปุ๊นะครับนี่ครับนี่เจ้าของฟาร์มนะครับฟาร์มกบนะครับผมอ่าตั้งแต่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม
ปั๊บกูทำชื่อ
อยากกินกบ กบใหญ่ๆอ่าแล้ววันนี้อันนี้ยังครับเนี่ยถามอีกก็นะ
กบกบหำเคี้ยวครับ
นี่นี่แม่นี่แม่นี่แม่นี่มันอยู่ข้างใต้นี่แม่เนี่ยเขาซ่อนจังเลยนี่ ดึงขึ้นจังเลยเนี่ยนี่อึ๊บนี่อันนี้คือยังครับเนี่ยมัน
ใบไม้
บ่เห็นเนาะเบิ่งกล้อง
สมุนไพรครับ
นี่แม่นี่แม่อันนี้ยังครับนี่
อันนี้ก็ส้มลมครับส้มลม
อ๋อส้มลม
ส้มลม
ส้มยังไง
มันต้นไม้ติ
ส้มลมส้มลม
เป็นยังไงมันคือต้องเป็นยังไงมันก็ต้องเฮ็ดจังซั่น
โอ้โห
มันเป็นตระกูลเดียวกับเคียวต้นไม้แหละ
เพื่อเพื่อ
โอ
มาหัวหน้าจักรมา
ดังโจกมานึงโอ
้โอเคโอเค
จั
้
โอเค
กรมา
จังหวะเพื่อเพื่อนน่ะ
อันนี้ครับมื้อนี้ มากินข้าวบ้าน
อืม
ว่าขอหยัดที่ไส้เด้อ
มาไอ้ต้อนรับต้อนรับหัวหน้าจักรครับต้อนรับหัวหน้าจักรหัวหน้าจักรมายามเนี่ย
มื้อนี้ครับ บ่ได้ ตอนรับหัวหน้าจักรให้ให้ออกหน้าบ่เนี่ยออกออกออกบ่
หัวหน้าจักรมายามครับ
ออกหน้าบ่
ไป
เอาออกจังหน่อยเนี่ยเอา โอ้ยจักรพลครับมื้อนี้ก็เอา
อยู่ขอเบียร์
ขอบพระคุณครับผมครับผมโอ้ย
โอ้บ่อยากออกซื้อไปไหนเด้
บอดี้โอ
บักนี่ละเขา